ลุ้นงัวน้อยกินนมเนาะพี่น้อง <laughs> เกิดใหม่มันก็เก่งเลยงัวน้อยครับ กุ้มดูด ผมก็สิปล่อยตามธรรมชาติแบบนี้นะครับ สิบ่ไปยุ่งอิหยังกับมันจนกว่าว่ามันสิขาดหรือสิเกินจริงๆ นะครับ เฮาจั่งสิไปซ่อยมัน ก็สิเฮ็ดมาแบบนี้ทุกปีแล้วครับนี่ ลุ้นครับ <laughs> แต่ลุ้นอย่างเดียว คาบผิดคาบถืกอยู่จั่งซี้แหละครับ เพื่อเขาสิได้กินชีวิต โอ้ เกิดเป็นคนนี่จะแม่นมันดีคักเด้อเนาะครับพี่น้องเอ้ย งัวซั่วเขาสิกินได้ มือก็บ่มี ไปใกล้เขาก็บ่ได้นะครับ แม่เขาสิถีบเอา แม่เขาหวงลูกนะครับ ออกลูกใหม่ๆ จั่งซี้ ไปจับให้บ่ได้ ก็น้อยตัวนะครับ ที่สิเข้าไปเฮ็ดกับมันได้ บางตัวก็เฮ็ดได้นะครับ ถ้าสิเฮ็ดก็ต้องผูกครับ ป้องกันตัวเจ้าของไว้ เพราะว่าถ้าเจ็บมาแก้ไขยากนะครับ เจ็บหลายคนแล้วครับ อย่าไปเชื่อใจนะครับ งัวนี่ เขาเป็นสัตว์ เขาบ่ฮู้เรื่องนะครับ ลุ้นหน้าลุ้นหลังจั่งซี้แหละครับ <laughs> เลียขา เลียท้องอยู่จั่งซี้แหละครับ จับให้ก็บ่ได้ ถ้าเฮาไปจับให้ได้ก็สิเข้าไปจับอะครับนี่ เข้าไปปั๊บแม่เขาก็สิหวง สิย่างฮนย่างอ้อมหน้าอ้อมหลัง เอาไปมาก็เลยบ่ได้กินจักเทื่อ ถ้าแบบนี้เขาจะมีโอกาสกินง่ายกว่า เพราะว่านมเขาหัวใหญ่นะครับ เขาลูกหลายลูกแล้ว ตัวนี้มันได้แปดลูกตัวนี้นะครับนี่ ถือว่าลูกหลายตัวแล้วนะครับ ลุ้น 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 ได้แต่ลุ้นซอยเขานะครับ น้อยเอ้ย มันก็ได้เป็นตัวแม่ครับ คอกผมมัน <laughs> ตัวแม่ล้วนๆ จักเป็นแนวใด ผู้ใดก็อยากได้แต่ตัวแม่ ตัวแม่นะ <laughs> มาคอกผมนี่ ตัวใดก็ได้ แต่มันเป็นแต่ตัวแม่นะครับ ทุกปีนะครับ เลยบ่ค่อยได้ขายงัว แต่ออกมาแต่ใดก็เสียดาย เพราะว่าถ้าเอาลูกเอาเต้ามันก่อน ก็เลยบ่ได้ขายจักที มันก็เลยเบิ่งงัวหลายตัวนะครับ ใช้เวลาโดนมากๆ นะครับ ตามที่เคยเฮ็ดมาก็ได้ หัวนม <laughs> ใหญ่กว่าปาก เขาใส่ลิ้นบ่ทันเป็นนะครับ ลูกเขาออกมาใหม่ๆ นี่ออกมื้อแรกนะครับ มันก็เพิ่งออกได้บ่กี่ชั่วโมง เขาก็ลุกหากินนมได้แล้วนะครับ ธรรมชาติของเขา ต้องดิ้นรนต่อสู้เพื่อเอาตัวรอดนะครับ บ่คือคนนะ คนเนาะ คันบ่มีพ่อมีแม่นี่ตายเลยนะครับ เพราะว่าหากินหยังบ่เป็น